นะครับ อันดับแรกเขาจะเปิดทั้งสองข้างก่อนแต่ถ้ามีแสงสว่างส่องกลับนะครับเขาจะปิดด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะทางเฉพาะช่องทางที่มีแสงส่องกลับนั่นเองและมีไฟแถวสุดท้ายนะครับแถวตอทอนสุดท้ายเนี่ย เป็นเบาะแบบไฟฟ้านะพี่ๆ ก็สามารถที่จะกดพับแบบไฟฟ้าได้เลยไม่ต้องไปใช้ในส่วนของตัว พละกำลังในการกดดึงขึ้นหรือนอนลงนะครับใช้ไฟฟ้าดึงขึ้นดึงลงนี้ได้เลยจะขึ้นหน้าจอมุมด้านล่างครับด้านขวาที่เป็นเลขศูนย์จะมีระยะควบคุมให้เราหรือคือหนึ่ง สอง สามปรับความต้องการได้เลยนะฮะในความระยะเขาเรียกว่าระยะของระยะห่างในการใช้งานของระบบ Stop and Go นะครับหรือควบคุมความเร็วแบบตามรถคันด้านหน้านะ สวัสดีครับพบกับอาร์ตเช่นเคยครับพี่ๆครับวันนี้พบกับอาร์ตแน่นอนครับพบกับรถยนต์หล่อๆแน่ๆนะครับกับรถยนต์ Ford นะครับวันนี้จะพามาชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะเป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นนี้เลยนะครับยังไม่รวม วี ซิก นะเอาเป็นเฉพาะสี่สูบแถวเรียงอันนี้กับ Everest Wildtrak Everest Wildtrak ของเราก็ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรสำหรับเครื่องยนต์ของเขาแน่นอนครับเป็นเครื่องยนต์รุ่นท็อปสุดอยู่แล้วนะขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อและคันนี้นะครับ การตกแต่งเนี่ยไม่ทำอะไรเยอะมากนะครับเน้นในเรื่องของอ่า clean clean นะครับแล้วก็เน้นเคลือบแก้วนะรถสีดำก็ต้องเน้นประมาณนี้เคลือบแก้วดำๆเงาๆฉ่ำๆแบบนี้ กับ ระบบเครื่องยนต์หน้าตาเป็นไงผมเปิดให้ดูสักครู่นะครับ <coughs> สำหรับรถยนต์ Ford นะครับเปิดฝากระโปรงหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดที่ด้านซ้ายแทบทั้งหมดเลยนะครับจะเปิดที่ด้านซ้ายทั้งหมดเลยแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับจะเป็นสี่สูบแบบแถวเรียง หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ เป็นสี่สูบแถวเรียงที่วางบล็อกเข้าไปทางด้านในตัวรถยนต์นะครับเพื่อให้น้ำหนักเนี่ยมันล้ำเข้าไปด้านในตัวรถยนต์มากมากขึ้นนะเพราะเป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆมันจะยื่นออกมาด้านหน้าและน้ำหนักมันจะกดไปที่ ปีกนกและก็น้ำหนักรถด้านหน้ามากเกินไปทำให้เวลาการออกตัวของรถยนต์เนี่ยใช้พลังงานสูงเขาก็เลยลดในเรื่องของการใช้พลังงานการออกตัวของรถนั่นเองนะครับดันเครื่องเข้าไปด้านหลังแล้วก็ตัดสายพานมูเล่ตรงนี้พัดลมฟรีปั๊มออกไม่มีแล้วนะครับเป็นพัดลมไฟฟ้าเหมือนรถ รถยุโรปเหมือนรถยุโรปที่ไม่มีสายพานตรงนี้แล้วนะครับใช้พัดลมไฟฟ้าตามทำงานตามเทอร์โมมิเตอร์วัดความร้อนของตัวแอร์และตัว ความร้อนของน้ำนะครับ แน่นอนครับคันนี้เนี่ยมีระบบเบรก booster นะครับทำงานควบคู่กับระบบ Stop and Go ที่มีเรดาร์ตรวจจับขับเองเบรกเองเข้าซองเองได้ถอยจอดเองได้สำหรับรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปตัวนี้นะครับ ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากเป็นเทอร์โบคู่นะเทอร์โบลูกนึงจะอยู่ด้านบนอีกลูกนึงจะอยู่ด้านล่างทำงานกันคนละรอบนะครับเป็นรถยนต์ของ ที่ผ่านมาตรฐาน Euro Five เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของการตกแต่งมิติการตกแต่งของรถยนต์รุ่นนี้กัน นะ รถยนต์รุ่นนี้เนี่ยทำการเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนกระจังหน้าเลยที่เห็นนี่คือกระจังหน้าเป็น Victor Mad Max Victor Mad Max จะมีไฟ Daytime Running Light นะมาอีกข้างละ สอง จุดทำงานควบคู่กับไฟ C-Clamp ทำงานกับไฟ C-Clamp คือทำงานสว่างพร้อมกัน แต่ตัวนี้ไม่สามารถลดแสงเองได้นะครับ มีเฉพาะตัว C-Clamp ของเราเท่านั้นที่ลดแสงเองได้ และเพิ่มแสงเองได้ตามความสว่างของแสงภายนอกนั่นเองนะฮะแล้วก็ไฟเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะมีไฟต่ำไฟสูงแยกกันแบบเป็นชัดเจนนะครับ ไฟต่ำทำงานทุกครั้งเมื่อมีแสงสว่างไม่เพียงพอ และไฟสูงก็ทำงานก็ต่อเมื่อเมื่อแสงด้านหน้านะครับ มีแสงน้อยลงนะครับ หรือในระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ไม่มีแสงกระทบ ไฟสูงจะทำการเปิด แต่จะเปิดแบบค่อยๆเปิดนะ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี เนี่ยมันจะเปิดกันคนละข้างนะครับอันดับแรกเขาจะเปิดทั้งสองข้างก่อน แต่ถ้ามีแสงสว่างส่องกลับนะครับเขาจะปิดด้านใดด้านหนึ่ง เฉพาะทางเฉพาะช่องทางที่มีแสงส่องกลับนั่นเอง และมีไฟเป็นหลอดเล็กๆ เป็นไฟสำหรับมุมมองช่วยมุมมอง สี่สิบห้า องศาทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เพื่อเพิ่มทัศนียภาพในการมองเห็นเวลาเราเลี้ยวเข้าซอย หรือเราขับไปในมุมมองมุมมืดนะครับ เข้าซอกแคบๆนะครับ และรุ่นท็อปของเรานะครับ อย่าง Wildtrak ตัวนี้ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานี่คือเราสามารถมองมิติรถรอบคันนะครับ เป็นแบบ Bird Eye View มองจากด้านบนลงมาด้านล่างได้เลยว่ามีอะไรอยู่รอบๆรถเราหรือเปล่านะครับทำงานควบคู่กับระบบ Stop and Go นะครับ Stop and Go ตัวนี้จะเป็นเรดาร์นะ ขับตามคันหน้าได้นะครับ ขับตามคันหน้าเบรกตามคันหน้าได้ อย่างสมมุติเราอยู่ในโหมดภาวะในรถของรถติดนะครับ เราไม่อยากจะเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกมันน่ารำคาญ ก็สามารถเข้าโหมดนี้ได้เลย เป็นโหมด Stop and Go และเป็นโหมด Adaptive Cruise Control เดี๋ยวผมจะเข้าไปสาธิตให้ดูว่าใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวโหมด Lane Centering นะครับ ควบคุมรถให้อยู่ภายในเลนนะ Lane Centering ควบคุมรถให้อยู่ภายในเลน ไม่ให้รถไถลออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ช่วยตกแต่งรถให้อยู่ภายในเลนการขับขี่ของเราได้ และคันนี้นะครับ เปลี่ยนชุดสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังและคิ้วซุ้มล้อเป็นของ Victor ทั้งหมดเลยนะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้นะ ด้วยมิติเดิมๆนะครับ มิติเดิมๆไม่ทำการโหลดไม่ทำการยกสูงแต่อย่างใดนะครับ ใช้มิติเดิมๆเพราะว่าเป็นรถแบบครอบครัวนะเจ็ดที่นั่งแบบครอบครัว เน้น feeling ในการขับขี่สบายๆนะครับ ก็เปลี่ยนล้อแม็กเป็นของ Lenso นะครับ Lenso ตัวนี้ก็เป็นตัว Jaeger นะ Ventus เป็นล้อแม็กที่ทำมาจาก Flow Forming นะเป็นวัสดุน้ำหนักเบานะครับ ข้างหนึ่งประมาณ สิบจุดห้า กิโลกรัม น้ำหนักไม่เยอะมากรัดด้วยยาง Toyo Tires Toyo Tires ตัวนี้เป็นเป็นยาง เอ ที นะครับ เป็น เอ ที ทรี รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบสี่ เน้นในเรื่องของความเงียบนะ ความเงียบแล้วก็สมรรถนะในการเกาะถนนที่ที่ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นยางของโตโยต้าเป็นของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ยางขึ้นชื่อ ด้านข้างก็clean clean ยาวมาเลยนะครับ เน้นในเรื่องของความฉ่ำเงาวาว แล้วก็ราวหลังคาเนี่ยไม่ได้ทำการ wrap สีแต่อย่างใดนะ เป็นสีเดิมๆของโรงงานเลยนะครับ ดูเฉยๆไม่มีอะไร แล้วก็ไฟท้ายไฟท้ายคันนี้เนี่ยไม่ได้ทำการ wrap สีใดๆนะครับ แต่ว่าใส่เป็นในส่วนของ ฝาครอบไฟท้ายนะครับ ฝาครอบไฟท้ายก็มี สอง ชิ้นนะครับ ชิ้นนอกและชิ้นใน เพราะว่าในส่วนของตัวฝาท้ายที่เป็น Everest เนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เราสามารถกดสวิตช์หนึ่งครั้งหรือจะเป็นแบบ kick sensor ก็ได้นะครับ เพื่อเปิดหรือปิดนะครับ เบาะแถวสุดท้ายนะครับแถวตอทอนสุดท้ายเนี่ย เป็นเบาะแบบไฟฟ้านะพี่ๆ ก็สามารถที่จะกดพับแบบไฟฟ้าได้เลย ไม่ต้องไปใช้ในส่วนของตัว พละกำลังในการกดดึงขึ้นหรือนอนลงนะครับ ใช้ไฟฟ้าเนี่ยดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในแคมเปญของตัว Ford เนี่ย ในระบบ แอร์นะครับเขาเป็น แอร์แบบแยกอิสระเลยนะ แถวหน้าแถวกลาง แถวสุดท้ายมีแอร์ทั้งหมด สามารถควบคุมผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ได้เลย หน้าจอกลางของรถเขานั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับชุดแต่งเป็นของวิกเตอร์รอบคันอยู่แล้ว แล้วก็มิติในห้องเก๋งนะครับ ในห้องเก๋งเนี่ยถ้า แถวที่สองนะครับ แถวที่สองนี่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับพี่ๆแถวที่สองมีแอร์ละแอร์หลังให้ด้วยนะ ปรับได้นะครับนะตัวปรับอยู่ตรงกลางเราสามารถปรับของเราได้เลยสำหรับผู้ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลัง ไม่ใช่ว่าจะต้องให้แต่ผู้โดยสารด้านหน้าปรับให้ผู้โดยสารด้านหลังก็ปรับได้ใช่ จะอยู่ด้านบนนะครับ จะอยู่ทางด้านบน นะฮะนี่อยู่ด้านบนนี่พี่ตากล้องแนะนำเลยบอกว่าอยู่ด้านบนนะครับ สามารถปรับได้อ๋อแล้วมีซันรูฟด้วยใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวซันรูฟเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับสรีระนี่การนั่งจริงๆไม่ได้งอแข้งงอขามานะครับ เพราะว่าในส่วนของมิติการนั่งเนี่ยมันสามารถปรับเบาะได้อยู่แล้วนะครับสำหรับแถวสองนะแล้วก็ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าดูจากประตูก่อนเลยนะประตูนี่ไฟ ambient light นะครับเป็นไฟสีฟ้าๆนะครับมีทั้งคันรอบคันเราสามารถปรับความสว่างได้ตามความต้องการนะแล้วก็ Wildtrak แน่นอน signature ของเขาเป็นเดินด้ายสีส้มๆนะครับแล้วไฟหน้าตรงนี้จะไม่มี การปรับแต่งให้นะเพราะว่ามันสามารถ calibrate หาแสงเองหาความมืดเองได้ไฟสูงไฟต่ำมีให้อัตโนมัตินะครับ สวิตช์ control ต่างๆ ระบบไฟจะอยู่แผงตรงหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับกุญแจเป็น push start นะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาอยู่ที่มือนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control อย่างผมไม่ได้บอกนะครับ กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ เขาขึ้นหน้าจอเดี๋ยว ขึ้นรูปรถอยู่นะครับ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะฮะ แล้วให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งเอียงแล้วนี่ นี่ครับ เอาเข้าเข้าโหมด ซี เอ ไว้เหรอ โหมดขับขี่แบบปกติ นะครับ ไปเปลี่ยนโหมดได้นะครับ โหมดขับขี่ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากจูง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะ โหมดโคลนร่อง และสุดท้ายเป็นโหมดของทรายนั่นเองนะครับ สามารถปรับได้ ตัวนี้ยังไม่มี สี่ เอ นะ เป็น four wheel drive แบบ part time นะครับ เป็น four wheel drive แบบ part time นะครับ หน้าจอประมาณนี้และ Adaptive Cruise Control เนี่ยครับ จะขึ้นหน้าจอมุมด้านล่างครับ ด้านขวาที่เป็นเลขศูนย์ จะมีระยะควบคุมให้เราหรือคือ หนึ่ง สอง สาม ปรับความต้องการได้เลยนะฮะ ในความระยะเขาเรียกว่าระยะของระยะห่างในการใช้งานของระบบ Stop and Go นะครับ หรือควบคุมความเร็วแบบตามรถคันด้านหน้านะครับ และหน้าจอกลางเป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ ขนาดใหญ่สามารถปรับ control ต่างๆได้ตรงนี้เลย แล้วก็มีแอร์แยกซ้ายขวา มีแบบปรับอิสระนะครับ จะใช้ลูกบิดปรับก็ได้ หรือจะใช้ในส่วนของการปรับแบบสัมผัสหน้าจอได้เลยนะครับ เป็นเกียร์ระบบเกียร์ e-shifter นะครับ เกียร์ e-shifter นี่เป็นเกียร์ที่พิเศษมากนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed พร้อม ถอยเข้าจอดเองอัตโนมัติได้นะครับ ถอยเข้าซองออกจากซองนะครับ ถอยเข้าซอยเข้าซอกได้หมดเลยนะครับ เราสามารถดูผ่านหน้าจอกลางได้เลยนะครับ แล้วก็แนวอย่างที่ผมได้บอกไปเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ และโหมดการขับขี่ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ มีเป็น four wheel drive แบบ part time เราสามารถปรับค่าเองได้นะครับ เบาะปรับได้ แปด ระดับนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้า สำหรับรถรุ่น Ford Wildtrak คันนี้นะครับ ครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะครับ เพื่อที่จะไปใช้ในเรื่องของการเดินทางนะครับ พักผ่อนท่องเที่ยวหรือใช้แบบในชีวิตประจำวันแบบนี้ กับรถยนต์รุ่นท็อปสุดนะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทกับ Ford Everest Wildtrak นะครับ แบบนี้ก็สามารถติดต่อกันมาได้กับ Art Ford พระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งสามปีซ้อนนะครับ ไม่ว่าที่พี่จะอยู่ท่านใดไม่ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ใดในประเทศไทยนะครับ สามารถ ติดต่อกับเรามาได้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ช่องทางด้านล่างนะครับลิงก์สามารถติดต่อกับผมได้ หรือจะโทรหาผมดูที่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง ครับกับ Art Ford พระนคร ทักเข้ามานะผมจะให้ดูในส่วนของตัวตัวอย่างการตกแต่งรถนะครับ อยากแต่งแบบไหนอยากได้แบบไหนนะครับ เรามาคุยกันก่อนนะครับ เราสามารถที่จะทำการจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลเคสให้ถึงที่บ้าน และพี่ๆอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเราก็สามารถ นำรถคันนี้ไปส่งมอบให้กับพี่ๆถึงบ้านได้นะครับ จะ slide on หรือจะ ขับไปได้หมดเลย ทักกันเข้ามาก่อนคุยกันเข้ามาก่อนและสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับกับ Art Ford พระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์ วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ